วันนี้ผมจะใช้เป็นจาน เอ็น นะครับนะ เอ็น เป็นน่าจะอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้ก็แน่นหนาดีนะครับ ใช้เป็น เอ็น เหลี่ยมขนาด สี่ มิลนะครับ ก็ตัดมาแล้วครั้งที่แล้วเนาะก็ เหลืออยู่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมมานะครับ แล้วก็ เสียบข้างบน นั่นนะครับ ล็อก นะครับ ก็ ปึ๊บแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ ก็น็อตเบอร์สิบเจ็ด ขันให้ตึง แค่นี้เอง <coughs> โอเค เก็บ นะครับ หนึ่งลิตร เป็นของ มารูยาม่านะครับผมห้าสิบอัตราส่วนผสมห้าสิบต่อหนึ่งด้านหลังเขาจะบอกไว้นะครับไปไหนละ นี่นะครับ หนึ่งลิตรยี่สิบ ซีซีนะครับนะสองลิตรก็สี่สิบปกติผมก็จะ ถ้าน้อยๆก็ครึ่งลิตรสิบซีซีนะอันนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ถ้วยตวงมานะครับเหมือนแก้วเหล้านะ เห็นไหมเราจะมีมีขีดบอกนะครับยี่สิบนะก็ประมาณนี้นะครับ นะนี่ประมาณนี้นะครับนี่ขีดนี้นะครับยี่สิบซีซี ผมก็จะเผื่อนิดนึงนะครับเผื่อขึ้นไปนิดนึง นะครับมันจะสีเห็นไหมสีจะเข้มๆมากเลยเดี๋ยวดูการเปลี่ยนของสีก่อน ปิดฝา มือไม้สั่น โอเค ก็เขย่าปิดให้แน่นนะครับเขย่า มันจะนะครับจะมีตัวกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมจะ ใช้ทีละครึ่งลิตรนะครับมันเยอะไปเราเราจะได้พักด้วย นะครับผม ก็ยกขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับหรือไม่ยกก็ได้ เหมือนรู้เลยนะ <laughs> พอดีเป๊ะ ครับปิดปิดนะครับมา มาสตาร์ทอย่าลืมเปิดก๊อกน้ำมันนะครับอยู่ด้านล่างดันลงไปนะครับ เปิดก๊อกน้ำมันปิดโช้คนะครับเอาโช้คขึ้นโช้คอากาศนะครับ แล้วก็ ผมจะดึงประมาณสักสองครั้งก่อนแล้วก็ค่อยปิดดึงสวิตช์นะครับ คือเหมือนให้ ให้ อ่าคาบูเขาดึงดึงน้ำมันลงไปในถ้วยก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนเก็บเนี่ยผมจะเคลียร์น้ำมันออกจากระบบให้หมดนะครับ อันนี้ก็ดันดันสวิตช์ลงนะครับ เพื่อเปิด ปิดแล้วนะครับ นี่ก็มาโต๊ะลงนะครับ ครับมาโอเค เดี๋ยวพร้อมลุยกันแล้วนะครับ ใส่แว่นตาอะไรเรียบร้อยถุงมือเรียบร้อย ก็ผ้าปิดปากอยู่ในห้องพอดีลูกกำลังจะหลับเข้าไปเอาไม่ได้นะครับผม ผ้าบับ <laughs> เดี๋ยวลูกตื่น นะบ้านนี้ใส่มีรองทงรองเท้าบูทเรียบร้อยลุยกัน ครับเรียบร้อยครับก็ใช้น้ำมันไปหนึ่งลิตรนะครับก็มีหน้าบ้านอีก <laughs> นี่ เรียบร้อยอันนี้ครับใช้ N นะ N สี่มิลนะครับ ก็มันจะมีพวกหินพวกอะไรเยอะอยู่นะครับเห็นไหม ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะตัดสบายนะครับ โอเค นี่